ไพ่ The Moon ค่ะ The Moon ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ เป็นไพ่ค่อนข้างเสียนะ ค่อนข้างเสียค่ะนะคะ แต่ก็อยากทายค่ะ
โอ้
ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ ถ้าจะเปรียบเป็นเรื่องการเงินการทองนะ
จบจริงเหรอ
การเงินนะ ถ้าปัจจุบันทันด่วนก็เป็นไพ่วิตกกังวล การเงินการทองมีปัญหาช็อตได้ค่ะนะคะ ในเรื่องการเงินการทองนะ การเงินมีช็อตมีอะไรเข้ามา หมุนไม่ทันหมุนไม่ทัน บางทีเขาก็มาทวงหนี้ทวงสินได้ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าปัจจุบันทันด่วน แต่ถ้าเป็นการลงทุนไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ระมัดระวังคิดดีๆ ตรองดีๆ ถูกโกงได้ นะ ถูกโกงได้คนรอบข้างรอบตัวใส่ร้ายเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองได้ค่ะ ต้องระมัดระวังนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ ถ้าเป็นการเงินก็ค่อนข้างเสีย ถูกถูกโกง ถ้าลงทุนไว้ก็ต้องดูดีๆ ก็มีโอกาสโกงได้นะ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันทันด่วนก็มีปัญหาเรื่องการเงินช็อตได้อะไรได้ ถ้าเป็นเรื่องการเงินค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของงาน
สวัสดีทุกคน
ไพ่ใบนี้ขึ้นมาปัจจุบันทันด่วนเลย ถ้าเป็นเรื่องงานนะ ก็ต้องใจเย็นๆค่ะ ระมัดระวังอารมณ์ ระมัดระวังคำพูดคำจาอารมณ์ของเราเราก็อย่างหงุดหงิด บางทีเราอาจจะคิด คิดอ่าเป็นวิตกกังวลนะคะ คาดการล่วงหน้าไปก่อนนะคะ คิดในสิ่งที่ไม่ดีค่ะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาข้อดีของเขาก็คือมาไวเค็มไวจบไวค่ะ
ควรทาด้วยเหรอ
ไม่นานค่ะนะคะ เดอะมูนหรือพระจันทร์นะคะ เขาอยู่ไม่นานเดี๋ยวเขาก็ผ่านไปก็ขอให้อดทนอดกลั้น ถ้าไม่อดทนอดกลั้นนะคะนะ บางคนก็มีโอกาสออกงาน มีโอกาสตกงาน หางานก็ยากนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยดี เพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยจริงจังจริงใจ
เรื่องมากจัง
ต้องดูดีๆ ก็ให้อดทนอดกลั้นเอาก็แล้วกันค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ
เรื่องมากจัง
ถ้าทำอยู่ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาทำอยู่ก็นะคะ ก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากออกอยากออกจากงานอยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าไปทำงานเกี่ยวกับพวกหมอดูหรืองานกึ่งอิสระนะคะ หมอดูนะ หมอแผนโบราณนะคะ หมอแผนทางเลือกอย่างเงี้ยนะคะ ทำงานกึ่งเซลล์กึ่งอิสระไพ่ใบนี้ขึ้นมาดีค่ะ ไม่เสีย แต่ถ้าเป็นเงินเดือนนั่งโต๊ะสวยๆ อาจจะมีปัญหาได้นะคะ ก็คือแก้เคล็ดก็คือให้เราใจเย็นๆ อดทนอดกลั้นก็ผ่านไปได้ค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา เพราะไม่นานค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เปรียบเป็นไพ่ราศีมีนค่ะนะคะ อาจจะนะ มีความรู้สึกนะคะ อาจจะสองความรู้สึกในร่างเดียวกันค่ะ บางทีก็คุ้ม บางทีก็คุ้มดีคุ้มร้าย อารมณ์บางทีก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย อารมณ์ไม่อยู่กับที่กับทางเท่าไหร่ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ยิ่งถ้าหยิบได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาที่คนมีอายุนะคะ วัยทองถามหาได้ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา อารมณ์แปรปรวนนิดนึง ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ความรักค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา รู้ว่าเขาหลอก แต่ก็ยอมให้เขาหลอก ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่รักสามเศร้า นะถ้าถามขึ้นมาว่าคนนี้โสดไหมคนนี้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาไม่โสดนะบางคนก็อาจจะพฤตินัยไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่นิตินัยยังคาอยู่ค่ะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักบางทีก็เป็นไพ่รักสามเศร้าบางทีก็ไปแอบรักคนมีเจ้าของทั้งที่รู้แต่ก็ให้เขาก็ให้เขาหลอกให้เขาตามใจเขาตามใจตัวเองค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาต้องดึงใจตัวเองและมีสตินะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาทุกอย่างก็จะผ่านได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือเข้ามาไวเค็มไวไม่นานค่ะนะคะถ้ามีสติแล้วก็อดทนทุกอย่างก็ผ่านไปได้ค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมา The Moon ค่ะ